เปิดตัวมาแล้วนะฮะ GT 1030 ตัวล่าสุดน้องเล็กสุดในซีรีส์ 10 นะฮะ ชิปเป็น Pascal โอ้โห NVIDIA ก็มาคุมตลาดล่างด้วยนะฮะ ตัวนี้จาก MSI GeForce GT นะฮะ ความแตกต่าง GT กับ GTX ใครรู้บ้างว่ามีอะไรครับ GT ก็จะเป็นการ์ดจอในกลุ่มแบบใช้งานปกติ แล้วก็รวมถึงการเล่นเกมเริ่มต้นนะฮะ GTX จะเป็นซีรีส์ของการเล่นเกมนั่นเองนะฮะ ตัวนี้นี่เลยมาพร้อมแรม2 GB GDDR5 รองรับ DirectX 12 PCIe 3.0 นี่ label ข้างกล่องนะฮะ เป็นแบบ OC ด้วย MSI Aero ITX OC ตัวการ์ดแน่นอนว่าต้องขนาดเล็กแน่นอนเพราะมีคำว่า ITX ด้านหลังก็จะเจอกับนี่ฮะ ตัวการ์ดระบุเอาไว้แบบนี้ โอ้โห รองรับอะไรบ้างเนี่ย มีฟีเจอร์ GameWorks GeForce Experience Ready Driver GPU Boost DirectX 12 Vulkan OpenGL ต่างๆ โอ้โห เพียบเลย และที่สำคัญตรงนี้ระบุเรื่องของสเปคเอาไว้ด้วยเป็น2 GB GDDR5 64 บิต HDMI สำหรับ GT 1030 นะฮะ cap ใช้ Solid Cap อายุการใช้งาน 10 ปีแข็งแรงทนทานใช้งานยาวๆต่อเนื่องได้เลยนะฮะ งานเอกสารนี่ใช้ไปเลย 40 ปี งานเล่นเกมนี่ใช้ไปเลย 12 ปีนะฮะ โอ้โหโหดจริงๆ นี่คือตัวกล่องด้านนอกนะฮะ เรามาดูด้านในกันดีกว่า ด้านใน GT 1030 นี่ นอนแอ่งแมงอยู่ เอาดูข้างในกล่องกันก่อน นี่ฮะ มี driver กับตัวคู่มือมาให้อันนึง เราไม่สนใจทิ้งไป เรามาดูตัวการ์ดกันนะครับ นี่คือตัวการ์ดนอนอยู่ในซอง เทออกมา เทออกมา ดีไซน์ของตัวการ์ดนะครับ เป็นขนาดกระทัดรัด ITX แบบนี้นะ เท่ากับฝ่ามือผมเลยนะครับ นี่ตัวการ์ดข้างหน้านี่เป็นพลาสติก Aero เป็น ITX นะครับ มีลวดลายเป็นเส้นสีเงินเงินเทาๆ ด้านล่างก็นี่ฮะ มี heatsink เป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวนะครับ เนื่องจากตัวการ์ดเป็นซีรีส์ Entry เริ่มต้น heatsink มาแค่นี้นะฮะ พอเชื่อมต่อก็ไม่มีนะฮะ ไอตัว SLI หรือว่าต่อไฟไม่ต้องไม่จำเป็นเลย ด้านหลังก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อ HDMI และ DVI-D มาให้นะครับ การเชื่อมต่อ interface ก็จะเป็น PCIe Gen 3 16x นะฮะ ด้านหลังก็ PCB สีดำทั้งหมด เออ ดูสวยดีนะครับ ใครที่สนใจก็หวดกันได้เลยนะฮะ 1030 2 กิก GT 1030 2 กิก GDDR5 64 บิตนะ ราคาได้ประมาณ 2,000 3,000 ราวๆนี่แหละไม่เกินนี้ ที่สำคัญเป็น Pascal ด้วยนะฮะ ลงคลิปนี้แก้ใหม่นะ ตอนแรกพูดผิดเป็น GTX นะครับ เบลอครับ GTX เยอะเหลือเกินนะฮะ เท่ากับตอนนี้มี GT 1030 GTX 1050 1060 1070 และ 1080 รวมถึง TI ด้วยนั่นเอง อ่ะ ฝากน้องเล็กตัวนี้เอาไว้ด้วย แล้วเจอรีวิวกันตอนค่ำครับ สวัสดีครับ